สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็พานักท่องเที่ยวนะครับ มาชมช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ช้างมันจะเชือกอ้วนๆนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นช้างแม่ไข่หรือเปล่าครับ อืม อ่าจะไปดูให้กำลังใจน้องกะละมังนะครับ ให้กำลังใจ น้องกะละมัง ไปไหนก็เอากะละมังไปด้วยนะครับ กะละมัง โอ้
ถ่ายรูปหน่อยนะ ได้แล้วได้แล้วถ่ายรูปเลยจับมา
เข้าไปเลยครับ
เข้าไปใกล้ๆเลย ทีละคนไปไหน
เออมีสองคน
ไม่เอาคนเดียวเอาคนเดียว
โอ้อันนี้สักลายมาด้วย
มาดันถ่ายป้าด้วย
ฮะ
สักลายมาด้วยครับวันนี้เป็นเมตตามหานิยมครับเนี่ยณหน้าทองนะเนี่ยณหน้าทอง อันนี้ชื่ออะไรครับ
บัวบานครับ
บัวบานเหรอครับเนี่ยโอ้บัวบานสักณหน้าทองมาเลยนะเนี่ยโอมสิทธิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัวบาน
ถ่ายรูปดูให้หน่อย
ครับผม
โอ้ยเอามาตัวนึงแล้ว
บัวบานกับชื่นใจครับ
แล้วได้ขอถ่ายขอถ่าย
โอ้
เร็วเลยพี่เร็ว
อ้าวบัวบานกับชื่นใจนะ
ไม่ให้จับ
อ่า เอฟ ซี บัวบานของแท้มาเลยครับวันนี้ โอ้โห น้องบัวบานมี เอฟ ซี มาหาจากกรุงเทพจากทางเหนือด้วยนะครับวันนี้ โอ้โห นี่นี่นี่น้องบัวบานแห่งสุรินทร์นะครับ น้องบัวบานแห่งหมู่บ้านช้าง โอ้ได้ถ่ายกันทุกคนครับไม่ต้องรีบ บัวบาน
หนึ่งสองสาม
บัวบานบอกว่าเปลี่ยนจากแบงค์เขียวๆเป็นแดงๆได้ไหม
ขอใบสุกขอใบที่สุกแล้ว
น้องน้อยมาแล้วน้องน้อยชื่ออะไรเนี่ยน้องน้อยชื่ออะไร
ยืนถ่ายตรงกลางนะถ่ายตรงกลางได้ไหมไอ้
นี่ครับ ตัวเล็กชื่ออะไรครับตรงกลาง นาโน
เอาตัวไหนตัวไหนมาตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวไม่มันไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
สมัยพี่นี่โชคโชนแล้วนะ สายตาผมนี่ โฟกัสนะครับเขียว เขียวฟ้าแดง ม่วง ตัวนู้นตัวนู้นครับตัวนู้นยังยังไม่ได้ครับตัวนู้นครับตัวนู้นตัวนู้นครับไม่ครับตัวตัวครับผม ให้ชื่อให้ชื่อนะ อ่า
โอ้บัวบานเนี่ยตื่นมาแล้วกี่ชั่วโมงครับ
อันนี้บานบานยังไม่สุดใช่ไหมคะยังบานได้อีกใช่ไหม
อ่ายังเด็กครับยังเด็กอยู่ครับยังเด็ก
ยังเด็กอยู่ วิ่งตามอยู่เหรอตาม
ตอนนี้ช่องบัวบานมีคนตามกี่ล้านแล้วครับ
ล้านหาพี่ครับ
โอ
ล้านกว่าแล้วครับ
้ โอ
ล้านสอง้แสนล้านแสน
โอ้ เอฟ ซี จากทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกครับผมครับก่อนเดี๋ยวครับ
เอฟ ซี บัวบานครับบัวบาน บัวบานรับทรัพย์ครับ โอ้ยโอมสิทธิหน้าทอง
โอ้โห โอ้โห เยอะ
บัวบานบัวบาน เอฟ ซี จากทางเหนือนะครับมาเนี่ย
สมบูรณ์
โอ้
ครับ เดี๋ยวมาเจ็บ สมบูรณ์ อะไรครับผมคุณ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คุณ
โอ้โห ตามน้องบัวบานมานะครับคุณผู้ชม
สมบูรณ์ จับงานครับจับงาน จับงานเลยครับ
นี่บาน
อัดส่วนตัวนี้จะเป็นเกย์ครับท้องครับผมท้องตัวนั้น
ฮะ
ทางท้องครับตัวนั้น
เฮ้ย โอ้เนี่ยครับบัวบานน่า
ไอ้เลยมองมองว่า ตัวเองต้องถ่ายให้
เนี่ยครับเราพามาหาบัวบานคุณผู้ชม ของแท้ ช้างมาหาช้าง อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูช้างท้อง เขาเป็นยังไงครับช้างท้องโอเคครับ